สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งห้าสองสอง อย่างไรก็ตามแม้มูลค่าของอุปกรณ์อมตะประเภทเครื่องรางคุ้มกันวิญญาณจะทัดเทียมกับเกราะอมตะระดับราชาหากทว่าผู้ที่มีเกราะอมตะราชาจะไปหาแลกเครื่องรางคุ้มกันวิญญาณระดับขุนนางนั้นคงเป็นไปไม่ได้ เพราะต่อให้เป็นเกราะอมตะระดับราชาที่ได้รับการขัดเกลาหล่อเลี้ยงโดยจอมราชันอมตะก็ยังไม่อาจหาแลกเครื่องรางคุ้มกันระดับขุนนางได้ด้วยซ้ำนั่นเพราะเครื่องรางคุ้มกันวิญญาณระดับขุนนางหายากเกินไปแถมไม่เพียงยากที่จะหลอมสร้างขึ้นมาได้แต่วัตถุดิบเฉพาะที่ต้องใช้หลอมมันนั้นเรียกว่าหาได้ยากเย็นอย่างยิ่ง สำหรับพลังอำนาจของเครื่องรางคุ้มกันวิญญาณก็สามารถต้านทานการโจมตีทางวิญญาณใดๆที่มีระดับต่ำกว่าขุนนางอมตะได้อย่างสมบูรณ์ เรียกว่าหากเป็นการโจมตีทางวิญญาณต่ำกว่าขอบเขตขุนนางอมตะต่อให้จะเป็นการโจมตีทางวิญญาณที่แฝงไปด้วยพลังจากความลึกซึ้งความหมายแห่งกฎยังสามารถป้องกันได้อยู่ แต่หากผู้ที่โจมตีแตกฉานความลึกซึ้งของกฎบางประการถึงขั้นตอนเบื้องต้นแล้วก็คงยากที่จะป้องกันเอาไว้ได้ ส่วนพลังของน้ำพิฆาตวิญญาณนั้น มันก็แค่เทียบได้กับการโจมตีทางวิญญาณของขุนนางอมตะที่ไม่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎเท่านั้นทำให้แค่เครื่องรางคุ้มกันวิญญาณระดับขุนนางก็สามารถต้านทานได้อย่างง่ายดายกระนั้นนั่นก็ไม่ใช่อะไรที่เกราะอมตะระดับราชาจะต้านทานได้เลย ด้วยเหตุนี้มูลค่าของเครื่องรางคุ้มกันวิญญาณระดับขุนนางจึงค่อนข้างสูงกว่าเกราะอมตะระดับราชามากแม้จะเป็นเกราะอมตะระดับราชาที่จอมราชันอมตะใช้พลังหล่อเลี้ยงขัดเกลามาแล้วก็ตาม เจ้าหนู เจ้ามีอุปกรณ์อมตะประเภทเครื่องรางคุ้มกันวิญญาณระดับขุนนางพกติดตัวมาด้วยงั้นหรือ เมื่อตงฟางจินหลุนมองถามต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาละโมบทุกผู้คนก็ตระหนักได้ทันทีว่าตงฟางจินหลุนบังเกิดความสนใจในเครื่องรางคุ้มกันวิญญาณของต้วนหลิงเทียนขึ้นนอมาแล้ว ทำไมเจ้าอยากได้หรือ ต้วนหลิงเทียนมองจ้องตงฟางจินหลุนเขม็งพลางเอ่ยถามเสียงเบา ส่งเครื่องรางคุ้มกันวิญญาณระดับขุนนางนั่นมาให้ข้าเสีย จากนั้นข้าไม่เพียงแต่จะไว้ชีวิตเจ้า แต่ข้ายังจะคุ้มครองเจ้าให้รอดกลับออกจากแดนสวรรค์ใต้โบราณแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัยอีกด้วย ตงฟางจินหลุนกล่าว ชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้านั้นยังมีอายุไม่ถึง หนึ่งร้อยปีด้วยซ้ำสำหรับมันอีกฝ่ายไม่ใช่ภัยคุกคามอะไรเลย ให้ถอยไปหมื่นเก้าต่อให้อีกฝ่ายจะเข้าใจความลึกซึ้งแห่งกฎสองประการ มันก็ไม่จำเป็นต้องกลัว เครื่องรางคุ้มกันวิญญาณระดับขุนนางแม้จะมีมูลค่าแต่มันก็คงไม่มีค่าเท่าหนึ่งชีวิตของเจ้ากระมัง ตงฟางจินหลุนเอ่ยออกมาอีกครั้งสองตายังฉายแววแหลมคมเผยเจตนาฆ่าฟันออกมาชัดเจน ไม่ผิด ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับค่อยกล่าวอย่างเห็นด้วยอย่าว่าแต่เครื่องรางคุ้มกันวิญญาณระดับขุนนางเลยต่อให้เป็นของที่มีค่ามากกว่านี้ ก็ยังไม่มีค่าอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าหนึ่งชีวิต เพราะสุดท้ายมันก็แค่ของนอกกายชิ้นหนึ่ง โฮ่ในเมื่อเจ้ารู้เรื่องนี้ดีแล้วเช่นนั้นก็ประเสริฐรีบมอบเครื่องรางนั่นมาให้ข้าเสียหากชักช้าจนข้าลงมือถึงตอนนั้นเจ้ากิ๊ดจะเสียใจก็คงไม่ทัน ตงฟางจินหลุนเย้ยเยาะ ถึงแม้ในสายตาของตงฟางจินหลุนมันจะสามารถฆ่าชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้าได้อย่างง่ายดายและสามารถชิงสิ่งของใดๆในตัวอีกฝ่ายมาได้ไม่ยาก แต่หากมันเลือกได้มันก็ไม่คิดจะเข่นฆ่าใครในวังจอมราชันอมตะมั่วซั่ว ใครจะไปรู้ล่ะ เกิดมันฆ่าชายหนุ่มชุดม่วงแล้วพอดีมีคนตายครบกำหนดจนแดนสวรรค์ใต้โบราณเปิดออกอีกครั้งให้คนรีบกลับมันจะทำอย่างไรล่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเงื่อนไขในการเปิดออกของแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำก็ชัดเจนนัก นั่นก็คือมีคนตายครบเจ็ดส่วนของผู้ที่เข้ามา ดังนั้นหากเลือกจะไม่ฆ่าได้มันก็ไม่คิดฆ่าคนเพราะมันไม่อยากด่วนออกจากวังจอมราชันอมตะเร็วนัก ยังอยากไปแสวงหาโชคและโอกาสทั้งหลายที่รอคอยมันอยู่ในวังจอมราชันอมตะ ในสายตาของตงฟางจินหลุนแล้วแม้ในร่างของชายหนุ่มชุดม่วงอาจจะมีของดีอย่างอื่นอีกแต่มันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายเพราะมันคงไม่ขาดของเหล่านั้นที่มันสนใจก็มีแต่เครื่องรางคุ้มกันวิญญาณของอีกฝ่ายเท่านั้น งั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนหรี่ตาลงพลางเอ่ยออกด้วยรอยยิ้มบางๆถ้างั้นให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้าจะทำอย่างไรถึงทำให้ข้าคิดเสียใจก็สายเกิน พอต้วนหลิงเทียนกล่าวจบคำพลังในร่างต้วนหลิงเทียนก็เริ่มเคลื่อนไหวตามห้วงคิดจิตสังหารที่คล้ายหลับไหลไปเนิ่นนานก็เสมือนได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในเมื่อเจ้าเบื่อชีวิตคิดอยากตายนัก ข้าจักสงเคราะห์ให้ ตงฟางจินหลุนไม่คิดเลยจริงๆว่าชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้าจะเพิกเฉยคำขู่ของมันหน้ามันจมลงโดยพลันจากนั้นพลังเซียนอมตะที่ผสานไปด้วยสายฟ้าสีม่วงก็เริ่มลุกโชนขึ้น ซูม วินาทีต่อมาดาบเล่มหนึ่งพลันปรากฏขึ้นในมือตงฟางจินหลุนจากนั้นคนก็คล้ายกลับกลายเป็นสายฟ้าเส้นใหญ่ฟาดผ่าไปทางต้วนหลิงเทียน ตงฟางจินหลุนที่ชักดาบเข็นฆ่าเข้ามาคนดาบให้สภาวะดูร้ายน่าเกรงขามนักเห็นชัดว่ามันไม่ได้ลงมืออย่างขอไปที ถึงแม้มันจะไม่คิดว่าชายหนุ่มชุดม่วงจะสร้างปัญหาอะไรให้มันได้แต่ยามลงมือมันกลับใช้ออกด้วยพลังทั้งหมดไม่มีคำว่าประมาทแม้แต่น้อย พอทุกคนเห็นตงฟางจินหลุนมีเรื่องกับต้วนหลิงเทียนกระทั่งเปิดฉากเข็นฆ่าสังหารเข้าใส่พวกมันก็ชมดูเรื่องราวด้วยความลุ้นระทึกทันที ทว่าฉากเรื่องราวในสายตาของพวกมันอยู่ดีๆก็อุบัติเรื่องประหลาดขึ้นร่างต้วนหลิงเทียนที่ลอยล่องอยู่นั้นอยู่ๆก็ปรากฏรังสีกระบี่พวยพุ่งพุ่งออกมาเปล่งประกายหลากสีสันมีทั้งม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงพวกมันเริ่มควบรวมก่อเกิดเป็นกระบี่เล่มหนึ่งอันฉาบคลุมไปด้วยพลังสีกากีสีทองทั้งไอพลังสีม่วงอีกชั้น ฟ้าฟอฟ ทันใดนั้นเองเสียงหอนกระบี่หนึ่งก็ดังขึ้นกรีดหูอีกเสียงดังกล่าวยังชวนให้ผู้คนใจสถานเต้นไปไม่เป็นจังหวะแม้ลำแสงกระบี่หลากสีสันดังกล่าวจะไม่ได้เพ่งเล็งมาที่พวกมันก็ตาม นี่มัน สองตาทุกคนไม่อาจไม่เบิกโพลงอย่างท่วมท้นไปด้วยความสยดสยองเนื่องเพราะตงฟางจิ๋วหลุนที่เดิมพุ่งเข็นฆ่าสังหารเข้าใส่เต้าวนหลิงเทียนฉับไวปานเส้นสายอัศนีนั้นพอพุ่งมาถึงกลางทางร่างมันก็ชะงักกลางหาวเล็กน้อยเป็นหว่างคิ้วของมันถูกกระบี่หลากสีที่พุ่งไปปานลำแสงเจาะทะลวงผ่านไปในพริบตา อีกทั้งกระบี่หลากสีดังกล่าวไม่ว่าพุ่งผ่านไปที่ใดความว่างเปล่าก็ยังคงสงบไร้ระลอกประหนึ่งย่ำหิมะไร้รอยเท้ายามปะทะกับม่านพลังดาบที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลังสายฟ้าอันฉาบคลุมกายของตงฟางจินหลุนเมื่อครู่มันก็ทะลวงผ่านไปได้อย่างง่ายดายคล้ายไม่ได้เจออุปสรรคขวางกั้นใดๆ พรูด หลังกระบี่หลากสีสันที่พุ่งไปดั่งลำแสงนั่นทะลวงจหว่างคิ้วตงฟางจินหลุนแล้วโลหิตก็พุ่งทะลักออกมาเป็นเส้นสายกลิ่นอายพลังทั้งเส้นสายอัศนีใดๆที่แล่นว่าปลาปลาบอยู่รอบตัวตงฟางจินหลุนก็เริ่มดับหายไปจนหมด สองตาของตงฟางจินหลุนอันเต็มไปด้วยความดุร้ายก่อนหน้าบัดนี้กลับกลายเป็นไร้ประกายดั่งปลาตายหากแต่ร่างคนยังเหินทะยานเข้าใส่ต้วนหลิงเทียนตามแรงเฉื่อย ต้วนหลิงเทียนยกมือขึ้นมาสะบัดเบาๆดั่งปัดแมลงวันซัดพลังฝ่ามือขุมหนึ่งออกไปหยุดร่างตงฟางจินหลุนไม่ให้เข้าใกล้ปนรังเกียจ จากนั้นก็แผ่พุ่งพลังไร้สภาพไปดูดรั้งดาวบอมตะพร้อมแหวนพื้นที่ในมืออีกฝ่ายไม่เว้นเกราะอมตะที่ตงฟางจินหลุนสวมใส่มาเก็บไว้เป็นของตัวเอง ตูมมมซ่า จนเมื่อร่างตงฟางจินหลุนร่วงตกลงน้ำพิฆาตวิญญาณเบื้องล่างทั้งจมหายไปแล้วผู้คนถึงค่อยทยอยกันได้สติกลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง ตอนนี้นอกจากสีหน้าของหลิงเจเวียหวินที่ยังคงสงบแล้วคนอื่นๆไม่เว้นอัจฉริยะของด่านน้ำแข็งเยือกอย่างโอหยาก็พากันมองต้วนหลิงเทียนด้วยความตื่นตระหนก กระบี่เล่มนั้นมัน โอหยามองจ้องกระบี่หลากสีสันที่เหินย้อนกลับมาอยู่ในมือต้วนหลิงเทียนไม่วางตาในแววตายังฉายชัดถึงความไม่อยากจะเชื่อการลงมือของมันเมื่อครู่ไม่ว่าจะกลิ่นอายพลังจากวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังอย่างดีก็แค่ระดับราชา นอกจากนั้นพลังแห่งกฎที่มันใช้ หากข้าสัมผัสไม่ผิดก็มีแต่พลังจากความลึกซึ้งอย่างความหมายแห่งดิน ที่มันสามารถสังหารตงฟางจินหลุนได้อย่างง่ายดาย ล้วนอาศัยพลังอานุภาพของกระบี่ประหลาดเล่มนั้น กระบี่เล่มนั้นใช่อุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันหรือไม่ ไม่ต่อให้เป็นอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันอาศัยปฏิกิริยาตอบสนองและพลังฝีมือของตงฟางจินหลุนเมื่อครู่มันย่อมสามารถหลบหลีกได้ทันอย่างน้อยๆก็ต้องมีปฏิกิริยาตอบสนองอันใด มิใช่ตกตายไปอย่างไม่รู้ตัว มันเป็นจักรพรรดิกระบี่อมตะระดับจักรพรรดิ จากนั้นเมื่อพบว่ากระบี่หลากสีสันในมือต้วนหลิงเทียนค่อยๆกลับกลายเป็นลำแสงหลากสีจากนั้นก็วุบหายเข้าไปในร่างต้วนหลิงเทียนลูกตาโอหยาก็หดหยีลงแทบปิดสีหน้าแววตาฉายชัดถึงความตกใจเหลือเชื่ออันยากอธิบาย เพราะเท่าที่นางรู้ต่อให้เป็นอุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันก็ไม่อาจหลอมรวมผสานเข้าร่างผู้คนได้แบบนั้น มีแต่อุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิอย่างเดียวที่ทำอะไรแบบนั้นได้ นี่มัน นั่นคือ ในขณะที่โอหยาและเห็นกระบี่หลากสีสันในมือต้วนหลิงเทียนกลับกลายเป็นรังสีแสงก่อนจะวุบหายเข้าร่างต้วนหลิงเทียนไป หลายคนที่ตระหนักได้ว่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรก็เบิกตากว้างปากอ้าค้างหนังศีรษะกลับกลายเป็นชาด้าน โอสวรรค์ พวกมันเห็นอะไรอยู่กัน กระบี่ที่ต้วนหลิงเทียนใช้สังหารตงฟางจิ่นหลุนเมื่อครู่สามารถหลอมรวมเข้าร่างผู้คนได้ราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เกิดอะไรขึ้นกระบี่นั่นไฉนอยู่ๆก็หลอมรวมเข้าไปในร่างต้วนหลิงเทียนได้เล่า นั่นมันอาวุธอมตะระดับใดกันเป็นอาวุธอมตะระดับจอมราชันหรือ ข้าไม่เคยเห็นผู้ใดหลอมรวมอาวุธเข้าร่างตัวเองแบบนี้มาก่อนเลยแล้วอาวุธนั่นมันหลอมรวมเข้าร่างผู้คนได้อย่างไรหรือต้วนหลิงเทียนคนนั้นได้เปิดโลกใบเล็กภายในกายแล้ว เหลวไหลต้วนหลิงเทียนยังเป็นแค่ยอดเซียนอมแต่ขั้นสูงสุดเท่านั้น มันที่ยังไม่บรรลุถึงขอบเขตขุนนางอมตะไฉนจะสามารถเปิดโลกใบเล็กภายในกายได้ แล้วตกลงมันยังไงกันแน่เล่า หลายคนพากันตกใจยกใหญ่เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนที่ยังเป็นยอดเซียนอมแต่คนหนึ่งกลับทำให้กระบี่หลากสีนันพันเสาหนังเขารัดได้พวกมันไม่อาจเข้าใจได้จริงๆว่าปรากฏการณ์นี้คืออะไร ถึงแม้ขุนนางอมตะจะสามารถเปิดโลกใบเล็กภายในกายได้ แต่ก็ไม่มีใครคิดเก็บอาวุธคู่กายไว้ในนั้นหรอก เพราะคิดจะเรียกอาวุธตัวเองออกมาจากโลกใบเล็กภายในกายมันค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายกว่าเก็บไว้ในแหวนพื้นที่มาก ชายวัยกลางคนมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาตื่นตระหนกหว่างคิ้วขดย่นเป็นปมเอ่ยออกมาเสียงหนักที่สำคัญด่านพลังต้วนหลิงเทียนก็ยังอยู่ในขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดเท่านั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปิดโลกใบเล็กเพื่อซ่อนอาวุธแบบนั้นได้ อย่างไรก็ตามเท่าที่ข้ารู้มายังมีอาวุธอมตะประเภทหนึ่งที่สามารถผสานหลอมรวมเข้ากับร่างกายผู้ใช้ได้แบบนี้และนั่นคืออุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิ กล่าวถึงท้ายประโยคน้ำเสียงของชายวัยกลางคนไม่เพียงแต่จะดังขึ้นผิดปกติยังสั่นเครือไปชัดเจน อุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิ และวาจาดังกล่าวของชายวัยกลางคนพอดังเข้าหูเชเวียจิงอวีกับคนอื่นๆที่ไม่รู้จักลักษณะพิเศษของอาวุธอมตะระดับจักรพรรดิก็ทำให้พวกมันตกตะลึงอึ้งไปอยู่นานขณะเดียวกันร่างของพวกมันก็เริ่มสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว อุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิ สำหรับพวกมันแล้วอุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิเป็นอะไรที่อยู่ห่างไกลแสนไกล กระทั่งในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำที่พวกมันเข้ามาครั้งนี้สามนิกายสองตระกูลก็ไม่มีปัญญาหาอุปกรณ์อมตะจอมราชันมาใส่ไว้ให้พวกมันช่วงชิงด้วยซ้ำอุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดินั่นยังเป็นอะไรที่อยู่เหนืออุปกรณ์อมตะระดับจอมราชันไปอีกกวาดตามองไปทั่วแดนสวรรค์ใต้ทั้งหมดน่ากลัวว่าอาจจะมีเพียงแค่ไม่กี่ชิ้น แต่ตอนนี้กลับมีชิ้นหนึ่งมาปรากฏอยู่ในมือต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนผู้นั้น มันเป็นผู้ใดในโลกกันแน่ ในฐานะคนที่เคยประมือกับต้วนหลิงเทียนมาก่อนชเวียจิงอวีย่อมดึงสติกลับมาได้ก่อนใครพอมองไปยังต้วนหลิงเทียนอีกครั้งใจมันก็สถานไปอย่างแรง เป็นยอดเซียนอมตะผู้หนึ่งแต่กลับถือครองอุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิ ก่อนที่จะมาเห็นฉากเรื่องราวก่อนหน้ากับตาให้คนมาพูดเรื่องนี้จนปากฉีกหรือตีมันให้ตายมันก็ไม่มีวันเชื่อ เพราะแม้แต่ทายาทสายเลือดหลักของจอมราชันอมตะสวรรค์ใต้เจ้าผู้ปกครองแดนสวรรค์ใต้แห่งนี้น่ากลัวจะยังไม่มีอุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิไว้ใช้ด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนผู้นี้ที่แท้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ไฉนมันถึงมีอุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิได้ ให้ตายเถอะข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม อุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิข้าไม่คิดเลยว่าชั่วชีวิตนี้ข้าจะมีโอกาสได้เห็นมันกับตา จากนั้นหลายๆคนก็ทยอยกันคืนสติ อุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดินั่นของมัน คงมิได้มาจากวาสนาสถานภายในแดนสวรรค์ใต้โบราณแห่งนี้หรอกนะ ชายหนุ่มผู้หนึ่งคาดเดา และข้อสันนิษฐานของมันก็ถูกคนอื่นคัดค้านอย่างแรงทันที เจ้าฝันไปหรืออย่าพูดถึงแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำแห่งนี้เลยให้เป็นระดับกลางหรือระดับสูง ก็ไม่มีทางมีอุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิให้ผู้คนพบเจอได้ อุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดินั่นกระทั่งจอมราชันอมตะสมญานามอย่างจอมราชันอมตะสวรรค์ใต้ของพวกเราจะมีใช้หรือไม่ก็ไม่รู้ มันเป็นดั่งสมบัติที่พบพานด้วยโชควาสนาแสวงหามิอาจพานพบ อุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิ ได้ยินวาจาคาดเดาด้วยความแตกตื่นระคนประหลาดใจของทุกคนใบหน้าเย็นชาของหลิงเจเวียหวินก็เผยความรังเกียจเหยียดหยามออกมาทันที เพราะตอนนี้สิ่งที่ต้วนหลิงเทียนเพิ่งนำออกมาใช้ให้เห็นหาใช่อุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิไม่แต่เป็นอุปกรณ์เทพที่อยู่เหนืออุปกรณ์เทพทั้งมวล อุปกรณ์เทพระดับสูง น่าเสียดายที่ความทรงจำภายในวังจอมราชันอันอมตะของพวกเราจักต้องถูกลบหายไปเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนมีอุปกรณ์ตะระดับจักรพรรดิไว้ในครอบครอง พวกเราก็ถูกกำหนดให้ไม่อาจนำออกไปแพร่งพรายได้ ใช่หากเรื่องที่มันครอบครองอุปกรณ์อมตะระดับจักรพรรดิแพร่งพรายออกไปคงสร้างความปั่นป่วนครั้งใหญ่ในเขตคฤหาสน์เฉวียนโยเป็นแน่ เผลอๆจะวุ่นวายกันทั้งทั่วแดนสวรรค์ใต้ด้วยซ้ำ เฮ้อเหอพวกเจ้าไม่คิดบ้างเหรอว่าหากหลังออกไปพวกเรายังจดจำเรื่องราวในวังจอมราชันอมตะได้ต้วนหลิงเทียนยังจะเอากระบี่จักรพรรดินั่นออกมาใช้แม้ไม่รู้ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรแต่ถ้าเรื่องที่มันครอบครองกระบี่จักรพรรดิแพร่งพรายออกไป มันต้องกลายเป็นเป้าหมายร่วมของยอดฝีมือทั้งแดนสวรรค์ใต้เสี่ยงถูกฆ่าปล้นกระบี่นั่นตลอดเวลา ข้าว่าก็ไม่แน่นักหรอก เพราะเจอตงฟางจินหลุนเข็นข้าเข้าไปแบบนั้นนอกจากใช้กระบี่จักรพรรดิแล้ว มันยังจะมีหนทางอื่นรับมือตงฟางจินหลุนได้หรือ เป็นธรรมดาว่าคนที่กล่าวแบบนี้ย่อมเป็นหนึ่งในหกคนที่เหลือรวมถึงโอหยา เฮ้อไม่มีหนทางหรือ และคำพูดดังกล่าวของมันก็โดนพวกชเวียจิงอวีที่ลอยอยู่ด้านต้วนหลิงเทียนขวัดทันทีต่อให้ต้วนหลิงเทียนจะไม่ใช้กระบี่ตะระดับจักรพรรดิ แต่มันก็มิกลัวตงฟางจิ่นหลุนนั่นแน่นอน มิผิดต่อให้ตงฟางจิ่นหลุนเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งอัศนีสองประการแล้วอย่างไรให้มันทรงพลังร้ายกาจมากแล้วอย่างไรแต่วันนี้ให้ตายมันก็ไม่มีทางทำร้ายต้วนหลิงเทียนได้หรอก เฮ้อพวกโง่เขลาต้วนหลิงเทียนเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดินสองประการแล้วแถมหนึ่งในนั้นยังเอกอูเรื่องป้องกันด้วยซ้ำ มิผิด เมื่อครู่ต่อให้การลงมือของตงฟางจิ่นหลุนจะทรงพลังเพียงใด แต่จากการประเมินของข้าน่ากลัวว่าคงมิอาจฝ่าประการป้องกันต้วนหลิงเทียนได้ด้วยซ้ำจริงอยู่ว่าต้วนหลิงเทียนคงมิอาจไล่ตามความเร็วของตงฟางจิ่นหลุนได้ทันอย่างไรเสียประเด็นมันอยู่ที่เมื่อครู่ถึงต้วนหลิงเทียนจะไม่ใช่กระบี่จักรพรรดิ แต่คิดรับมือตงฟางจิ่นหลุนก็ง่ายดายนัก ในความเห็นของข้าที่ต้วนหลิงเทียนนำกระบี่อมตะจักรพรรดิออกมา ก็เพื่อเข่นฆ่าตงฟางจิ่นหลุนโดยเฉพาะหากไม่ใช่เพราะต้องการฆ่ามันให้ตาย ไม่จำเป็นต้องใช้กระบี่จักรพรรดิอันใดก็สามารถรับมือตงฟางจิ่นหลุนได้ง่ายๆแล้ว ไม่มีใครรู้พลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนดีไปกว่าพวกชเวียจิงอวี่แล้ว และทางด้านโอหยากับคนอื่นๆพอได้ยินวาจาเย้ยเยาะของพวกชเวียจิงอวี่ก็พากันแตกตื่นเป็นการใหญ่ ต้วนหลิงเทียนเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดินสองประการแล้วหรือ ตอนนี้พวกมันหลอกเราไปก็มิได้อะไร สมควรเป็นความจริง ใช่ดูจากท่าทีของพวกมันแล้วมิคล้ายกล่าวไปเรื่อย แต่ต้วนหลิงเทียนนั่นมิใช่ว่ายังอายุไม่ถึงร้อยปีหรือไร อายุไม่ถึงร้อยปีแต่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดินสองประการได้แล้วความสามารถในการตีความของมันช่างไร้กาจยิ่งนัก ให้ตายเถอะ มันเป็นตัวประหลาดจากนรกขุมใดกัน ด้านหกคนทางฝั่งโอหยาตื่นตกใจกันไม่น้อยแต่ละคนอุทานออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อกระทั่งโอหยาเองตอนนี้แววตาที่นางใช้มองต้วนหลิงเทียนก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว อายุไม่ถึงร้อยปีชเวียจิงอวีเห็นอาการผวาทั้งหกก็แลดูสนุกสนานไม่น้อยมันจึงใส่ยยิ้มกล่าวออกมาอีกรอบเมื่อครู่พวกเจ้าคงเห็นแล้วสินะ ว่าทางฝั่งพวกเรามีคนผู้หนึ่งใช้ร่างแฝดแห่งความตายซึ่งเป็นความลึกซึ้งของหนึ่งในสี่กฎสูงสุดกฎแห่งความตาย แต่ไม่ทราบพวกเจ้าทันได้สังเกตกันหรือไม่ว่ามันก็อายุไม่ถึงร้อยปีเช่นกัน วาจาของชเวียจิงอวีทำให้โอหยาและคนอื่นๆหันไปให้ความสนใจหลิงเจเวียหวินทันที ร่างแฝดแห่งความตาย ทันใดนั้นพวกมันก็โพล่งออกมาด้วยความตกใจทันทีเพราะมาตอนนี้พวกมันก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนที่ต้วนหลิงเทียนเจียนจะลงชายคนนั้นก็เป็นคนที่เพิ่งลงไปเก็บกล่องมาแล้วเปิดได้ดาบอมตระดับราชา เพราะต้วนหลิงเทียนลงมือต่อทันทีและด้วยวิธีการน่าเหลือเชื่อจึงทำให้พวกมันลืมชายคนนั้นไปเสียสนิท พอนึกดูอีกทีสิ่งที่อีกฝ่ายใช้มิใช่ร่างแฝดแห่งความตายหรอกหรือไร ที่แท้ร่างแยกที่เจ้านั่นใช้เป็นร่างแฝดแห่งความตายให้ตายเถอะมันถึงกับเข้าใจกฎแห่งความตายหนึ่งในสี่กฎสูงสุดงั้นเหรอ กฎแห่งความตายในฐานะหนึ่งในสี่สูงสุดย่อมมีอาจเข้าใจผ่านวรยุทธ์อมตะและเวทพลังใดๆมีเพียงต้องพบเจอโชควาสนาหรือสืบทอดมรดกจากยอดคน สวรรค์ มันอายุไม่ถึงร้อยปีจริงๆหากคิดจะเข้าใจความลึกซึ้งร่างแฝดแห่งความตาย อย่างน้อยๆก็ต้องเข้าใจความลึกซึ้งความหมายแห่งความตายเสียก่อนกล่าวได้ว่าตอนนอนนี้มันเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งความตายไปแล้วสองประการ ไฉนสัตว์ประหลาดเช่นพวกมันสองคนถึงได้ปรากฏตัวในเขตคฤหาสน์เฉวียนโยของพวกเราพร้อมกันได้เล่า หลังโอหยาและคนอื่นๆย้อนนึกถึงเรื่องราวการลงมือของหลิงเจเวียหวินก่อนหน้าทั้งหมดก็หันไปมองหลิงเจเวียนหวินใหม่อีกรอบตอนนี้ในแววตาของทั้งหกฉายถึงความหวาดกลัวให้เห็นชัดเจน กล่องเปล่างั้นหรือ และในขณะที่ทุกคนหันไปสนใจหลิงเจเวียหวินต้วนหลิงเทียนก็กลับมาสนใจกล่องที่เขาเพิ่งลงไปเก็บมาพอเปิดออกดูก็พบว่าด้านในว่างเปล่าไร้สิ่งใด ฮือฮือดูเหมือนว่าโชคเจ้าจะสู้ข้าไม่ได้นะหลิงเจเวียหวินคลี่ยิ้มออกมาอย่างถือดี ต้วนหลิงเทียนเพิกเฉยรอยยิ้มย่ามใจของหลิงเจียวิวินก่อนที่จะพุ่งร่างลงไปยังเวิ้งน้ำพิฆาตวิญญาณเบื้องล่างอีกครั้งจากนั้นก็พุ่งไปหากล่องใกล้ๆและเปิดมันออกมาตรงนั้นเลยและในขณะที่เขาไล่เปิดกล่องก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วงชิงอะไร กระทั่งโอหยาเองก็ไม่กล้าลงไปช่วงชิงกล่องกับต้วนหลิงเทียน เพราะเกิดต้วนหลิงเทียนไม่สบอารมณ์ที่นางลงไปแย่งกล่องขึ้นมาแล้วชักกระบี่เข่นฆ่าเข้าใส่นางไม่พ้นต้องลงเอยเหมือนตอฟางจินหลุนแน่จบเห อย่างไรก็ตามยังมีคนไม่กลัวต้วนหลิงเทียนอยู่ นั่นก็คือหลิงเจเวียหวิน ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนลงไปไล่เปิดกล่องหาสมบัติหลิงเจียวิวินก็ส่งร่างแฝดแห่งความตายออกไปแย่งกล่องกับต้วนหลิงเทียนอย่างสนุกสนาน ฉากดังกล่าวนับว่าทำให้ผู้อื่นอิจฉาแทบตายแต่ทั้งหมดก็ได้แค่อิจฉาไม่กล้าสอดมือทำอะไรทั้งสิ้น เพราะในที่นี้นอกจากโอหยาที่พอจะมีความสามารถลงไปช่วงชิงกล่องแล้วคนอื่นนั้นท่าทางจะลงไปคว้ากล่องมาเปิดได้ยาก อย่างไรก็ตามถึงแม้โอหยาจะมีความสามารถลงไปคว้ากล่องมาเปิดแต่นางก็ไม่กล้าลงไปแย่งอะไรกับพวกต้วนหลิงเทียนด้วยยังหวาดกลัวว่าฉากกระบี่ที่พุ่งไปดั่งประกายแสงนั่นไม่หายกระบี่ตะจักรพรรดิที่สามารถรวมเข้าไปในร่างผู้ใช้ได้เล่มนั้น ราวๆหนึ่งเคอต่อมาต้วนหลิงเทียนกับหลิงเจเวียหวินที่ไล่เปิดกล่องไปเรื่อยๆในที่สุดก็เปิดกล่องครบทุกใบเรียกว่าแบ่งของกันแค่สองคนผู้อื่นไม่เกี่ยว เป็นธรรมดาว่ากล่องส่วนใหญ่นั้นด้านในจะว่างเปล่า สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ต้วนหลิงเทียนได้มาก็มีอุปกรณ์อมตะระดับราชาห้าชิ้นขวดบรรจุโอสถอมตะสามขวดและยันอมตะหก แผ่น ด้านหลิงเจียวิวินได้อุปกรณ์อมตะระดับราชาหกชิ้นขวดโอสถอมตะสองขวดแล้วก็ยันอมตะสาม แผ่น ครืนนน สา เมื่อต้นหลิงเทียนกับหลิงเจเวียนเปิดกล่องจนหมดแล้วน้ำพิฆาตวิญญาณก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งพวกมันเริ่มลดระดับลงด้วยความเร็วสูงมาทางไหนกลับไปทางนั้น ครู่ต่อมาน้ำพิฆาตวิญญาณก็หายไปจากสายตาต้นหลิงเทียนและคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิงราวกับพวกมันไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน หากไม่ใช่เพราะว่าบริเวณแท่นศิลาที่ทุกคนยืนอยู่ตอนแรกปรากฏศพนอนตายอยู่สองศพทุกคนอาจคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นมายาฝันตื่นหนึ่ง หืม หลังจากที่น้ำพิฆาตวิญญาณหายไปหมดแล้วต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ถึงพลังลี้ลับขุมหนึ่งที่เริ่มผุดขึ้นในความว่างเปล่าโดยรอบ และครู่ต่อมาพลังลี้ลับที่ผุดขึ้นจากความว่างเปล่าโดยรอบก็แผ่มาปกคลุมเขากับคนอื่นๆในขณะเดียวกันเขายังสัมผัสได้อีกว่าพลังลี้ลับดังกล่าวเป็นพลังอันอ่อนโยนไม่ได้มุ่งร้ายอะไร นี่มัน จะเคลื่อนย้ายไปที่อื่นอีกแล้วหรือ แม้อยู่ๆก็ปรากฏพลังลี้ลับขึ้นมาปกคลุมทุกคนอย่างกระทันหันแต่ทุกคนก็ไม่มีใครแตกตื่นตกใจเพราะสัมผัสได้ว่ามันเป็นพลังอ่อนโยนและคล้ายกับพลังลี้ลับก่อนหน้าที่จะปรากฏขึ้นตอนพาพวกมันเปลี่ยนสถานที่ อันที่จริงมันก็เหมือนกันทุกประการเลย เมื่อพลังลี้ลับแผ่ออกไปปกคลุมพวกต้วนหลิงเทียนทั่วๆแล้วมันก็ทำหน้าที่คล้ายเรือขนส่งหอบหิ้วทุกคนหายวูบเข้าห้วงมิติเบื้องหน้าทุกคนกลับกลายเป็นความมืดมิดอีกครั้ง ขอแสดงความยินดีกับพวกเจ้าด้วยที่ผ่านบททดสอบที่สองของวังจอมราชันอมตะสถานที่ต่อไปจะเป็นสถานที่สุดท้ายสำหรับพวกเจ้าในวังจอมราชันอมตะแล้ว ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆถูกพลังลี้ลับเคลื่อนย้ายจนแลเห็นเพียงความมืดมิดเสียงที่สงสัยว่าจะเหลือทิ้งไว้โดยจอมราชันอมตะสวรรค์ใต้ก็ดังก้องขึ้นมาในหูทุกคนอีกครั้ง สถานที่สุดท้าย จบเร็วยิ่ง แล้วสถานที่สุดท้ายจักมีอันใดกันนะ จักมีอันใดก็ช่างแต่ดูจากสถานการณ์แล้ว พวกเราคงไม่ได้อะไรหรอก ทำอย่างไรได้เล่าภายใต้จมูกต้วนหลิงเทียนกับหลิวเจียวิวิน ยังจักเหลืออันใดตกถึงมือพวกเราได้อีก เจ้าพวกนั้นได้กินเนื้อแล้วแท้ๆแต่ยังไม่ปันน้ำแกงสักถ้วยให้พวกเราดื่ม ถึงแม้จะรู้ว่ากำลังถูกเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่สุดท้ายในวังจอมราชันอมตะแต่โอหยาและคนอื่นๆก็ไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรกลับกันยังได้แต่คลี่ยิ้มขื่นขมออกมา ด้านนอกทางเข้าแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำน่านฟ้าเหนือบริเวณใจกลางทะเลสาบวินเยียน จินหลุน เสียงร่ำร้องด้วยความโศกเศร้าหนึ่งดังออกมาอย่างโหยหวนเป็นชายวัยกลางคนในชุดเขียวผู้หนึ่งที่บัดนี้หน้าตาแลดูอัปลักษณ์ปั้นยากถึงขีดสุดเปี่ยมล้นไปด้วยความเจ็บปวดทั้งความเหลือเชื่อ เพราะตอนนี้อยู่ดีๆรายชื่อที่เคยได้อันดับหนึ่งในตารางจัดอันดับก็ได้หายวับไป เป็นนายท่านลำดับสองของตระกูลตงฟาง พวกเจ้าดูตารางเร็วชื่อตงฟางจินหลุนหายไปแล้ว ตงฟางจินหลุนเป็นบุตรชายที่โดดเด่นที่สุดของนายท่านลำดับสองของตระกูลตงฟางกระทั่งยังเป็นอัจฉริยะในรอบหมื่นปีของตระกูลตงฟาง แต่มันกลับตกตายด้านในจริงๆว่ากันว่าตงฟางจินหลุนผู้นั้นเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งสายฟ้าสองประการ นอกเหนือจากความหมายแห่งสายฟ้าแล้ว ความลึกซึ้งอีกประการที่มันเข้าใจก็คืออัศนีฟาดใช่ไหม ความลึกซึ้งอัศนีฟาดของกฎแห่งสายฟ้านั่นเป็นหนึ่งในความลึกซึ้งที่เอาเรื่องในกฎสายฟ้ามิใช่หรือจะใช้เสริมการโจมตีหรือเคลื่อนไหวก็นับว่าไม่ใช่เล่นๆเลยนี่นา ให้ตายเถอะพลังฝีมือระดับตงฟางจินหลุนยังตกตายอีกหรือแล้วผู้ที่ลงมือสังหารมันได้จะร้ายกาจถึงขนาดไหนกัน หลังได้รับทราบว่าตงฟางจินหลุนถูกฆ่าตายไปแล้วผู้คนที่รวมตัวกันเหนือทะเลสาบอวินเยียนก็บังเกิดความปั่นป่วนขึ้นมาทันที มันเป็นคนที่สองแล้วที่ตกตายทั้งทั้งที่เข้าใจความลึกซึ้งแห่งกฎสองประการ คนแรกก็คือสุมาฉุนแห่งตระกูลสุมา ตอนนี้ก็มามีตงฟางจินหลุนของตระกูลตงฟางอีก ให้ตายเถอะหรือยอดเซียนอมตะที่เข้าไปในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำครั้งนี้ยังมีคนที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎสามประการด้วย อาจเป็นได้หาไม่แล้วตงฟางจินหลุนกับสุมาฉุนคนนั้นจะตกตายได้อย่างไร ด้วยความตายของสุมาฉุนกับตงฟางจินทำให้บรรยากาศเหนือทะเลสาบหวินเยียนกลายเป็นตึงเครียดไม่น้อย สายตาผู้คนจำนวนมากจับจ้องมองไปยังตารางจัดอันดับอย่างไม่วางตา ตอนนี้แต้มคะแนนสะสมของผู้ที่อยู่หัวตารางนั้นไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไร อันดับหนึ่งคือมู่หลงเซี่ยวเซี่ยว อันดับที่สองคือต้วนหลิงเทียน อันดับที่สามคือหลิงเจเหวียหวิน แม้คะแนนต้วนหลิงเทียนจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยแต่ยังคงรั้งอยู่ในอันดับที่สองส่วนมู่หลงเซี่ยวเซี่ยวอันดับหนึ่งนั่นดูเหมือนจะเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในรอบหมื่นปีของตระกูลมู่หลงตระกูลระดับเจ็ดที่สำคัญนางยังเป็นสตรี หูหลินอี้ฮ่องเต้ฝูชิวจับจ้องไปยังรายชื่ออันดับสองในตารางจัดอันดับไม่วางตาลูกตาของมันตอนนี้ฉายแววสว่างจ้ามากล้นไปด้วยความตื่นเต้น เพราะตราบใดที่ต้วนหลิงเทียนสามารถรักษาอันดับนี้เอาไว้ได้จนถึงเวลาที่ทุกคนกลับออกมาจากแดนสวรรค์ใต้โบราณมันจะได้รับรางวัลลมหาศาลจากสามนิกายสองตระกูล อย่างไรก็ตามคะแนนของหลิงเจียวิวินผู้นั้นก็จี้ต้วนหลิงเทียนมาติดๆแล้ว สองมือหูหลินอี้เริ่มกำหมัดแน่นยังชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อด้วยกังวลว่าโค้งสุดท้ายอาจบังเกิดความเปลี่ยนแปลงและมีอันทำให้อันดับต้วนหลิงเทียนลดลง